ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ มีสาวซาสิพาพี่น้องมาปลูกฟักแม้วค่ะพี่น้องค่ะนะคะ มีฟักแม้วอยู่สามถุง เพาะไว้สี่ถุงนี่ล่ะ มันตายเบิดถุงนึงนะ อืม ถุงละ สองต้นที่ปลูกไส้นี่ เราเสียมันเท้าขึ้นต้นนี้ค่ะ พี่น้องค่ะนะคะ เดี๋ยวมาปลูกนำกันเลยค่ะ ต้นใหญ่ละได้พี่น้องมันก็นั่นเป็นน้ำมันซัวสีหอดย้ำปลูกเนาะพี่น้องเนาะอือ นี่ แล้วสิเบิ่งค่ะ เห็นปะ ซุ้มตายกะ ตายกะเด็ดออก ตายก็ตายไป ฮอดย้ำปลูกก็ปลูกบาดนี้พี่น้องค่ะ เฮ้ๆ ซุมเจ้าปลูกไป พี่น้อง ซาซาเริ่มปลูกแล้วเด้ น้องค่ะ นี่ นี่ค่ะพี่น้อง มันตกกอใดเป็นกอใดแน่บุญเนี่ย อืม นี่เห็นบ่พี่น้องมันแตกออกมาป่านพี่แล้วเด้เห็นบ่ ต้นนึงไว้นี้กอนึงอยู่นี่ กอนึงเอาไว้นี่ ปลูกค่ะปลูก ดกดก งามงาม ตัวนะ <laughs> มามาปลูกนำกันค่ะพี่น้องค่ะ อืม ฝาก ติดตามรับชมในเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์แหน่ผู้ใดมักปลูกผักน่ะ อืม กดแฮงบ่ได้เด้อพี่น้องปลูกหลายก็หลาย นี่ทำเนี่ย แล้วโอ๊ย ง่ายคัก ก่อนนี่เออ ซึบ แม่นส่งขาดบ่ฉันมานั่งกลางคักเถอะ นี่ อันสิบ่ตายเด้พี่น้องโผล่ขึ้นมาใหม่อยู่เห็นบ่ เอาไว้นี่นั่น อันสิกระทมมันลงไปซะไปยังเครือเนี่ย เครือเนี่ย อืมถมพอถมซะ ถมลงซะเนาะลูกเนาะ จี้ซะ นั่น เห็นบ่พี่น้อง อืมเห็นบ่ วงขึ้นมา แตกลูกแตกเหล่าแตกกอหลายๆ สไตล์เก้าค่ะ ใส่ถุงมืออีกแล้ว ปลูกผักบ่ใส่ถุงมือ ที่นี่ก็ถุงนี้บัดเนี่ย ปีกายนี่ก็ได้หลายหน่วย นี่ ถุงนี่สิเป็น หน่วยมันเน่าล่ะ หน่วยมันเน่าสลายไปแล้วพี่น้องถุงนี่ นี่อันนี้แบบนี้ นี่เห็นปะ หน่วยมันเน่าสลาย มาปลูกน้ำกันเลยค่ะพี่น้อง ก็นี่ไว้นี้ นั่น แตกเหล่าแตกกอขึ้นมาหลายๆ อืม ซ้ำเนี่ยพี่น้อง แล้วแล้ว ได้แล้วจ้า รดน้ำ รดน้ำเอาไว้มาเสียบมัด เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้อง มองนี่นะ ไม่เสียบนี้ ไปขึ้นไปนี้ ไม่นี่เสียบนี้ แล้วก็ไม้นี่ เสียบใส่นี่ นั่นดิพี่น้อง ได้แล้ว ซาซาใส่มันเท้าขึ้นสิเนี่ย นี่ เนื้อมามัดบัดเนี่ย นะเดี๋ยวไปปลูกน้ำกันค่ะ มามาปลูกอีกสามหลุมอยู่หม่องนี้ค่ะพี่น้อง เอาอีกสามหลุมอยู่หม่องนี้มาปลูกนี่บัด นี่ค่ะพี่น้องคะ ใส่มันลงไปเลยค่ะ นั่น นี่ นี่ก็หน่วยเน่าแล้ว บ่พี่น้องหน่วยมันเน่าแล้วนี่เอาก็แกะออกก็ได้ นี่หน่วยมันเน่า มากหลาย เล่นขี้ดิน ฮันดีพี่น้อง แล้วแล้ว อื้อหดน้ำ กดนิดนึง หดน้ำกดนิดนึง นั่น โอ้ย เสียบไม้ใส่นี้ เท้าขึ้นไป นี่เห็นว่าพี่น้อง นี่มันเท้าขึ้นไปงาน นั่นน่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาปลูกฟักแม้วเนาะพี่น้องเนาะ รอติดตาม มันสิออกผลผลิตผลจังใดเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ฝากกับเพียงส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย